ขอมา
ไอเสือ
ว่า
หนึ่งหนึ่งกับกูไหมถ้ากูแพ้กูยอมเป็นแฟนมึงเลย
จริงอ่ะ
เออเออสัตว์อย่าลีลาคุย
โอเค
สร้างอะนะ
ได้เออผมสร้างมา
เคเค
เอ้ามันค้างอ่ะ เอารีเกมแป๊บนึง
โอ้ยสัตว์ งั้นกูสร้างรอนะ
โอเค สร้างยัง
เดี๋ยวสร้างแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเชิญ เอามา
แค่เป็นแฟนกูน่ะ
ไป ฮะ กดนะ
โอเค
คอยดู กูไม่ตึงด้วย
เออ จะคอยดู กูจะได้เป็นแฟนละไอ้เหี้ยสิ่งที่ทุกคนรอมานานนะ ใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปเต็มใน YouTube เหมือนเดิมนะทุกคน
อย่าหวังเลย
มึงอะอย่าหวัง
โหแบบ แบบเนี้ยพื้นที่แคบว่ะไอ้เหี้ย ถ้ากูชนะมึงเติมเพชรให้กู
กี่เพชร
พันหนึ่ง
ได้ พันเพชรพอไม่ใช่พันบาท
อ่อนให้กูด้วยสัตว์ ใจเย็นเจน <laughs> นี่ไปสัตว์
เอามาดิ
กดตัวรัวๆครับตอนนี้
ไม่ตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ย
เป็นไงเลือดน้อยเอาสิ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
อ่ะตายอ่ะเป็นไรวะ
ไม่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 อ่อนให้เฉยๆอ่อนให้เฉยๆกลัวมึงไม่ชนะอะไรเงี้ย
<laughs> อ่ะ
เออ ไม่
อืม พันพันบาท
สิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานมันก็จะถึงวันแล้วนะครับทุกคน
<sighs> อย่าหวังเลย
กูชนะมึงแน่ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้แพ้อะไรอ่ะแพ้อะไรอ่ะ
เมื่อ เมื่อกี้มึงฟุกกระเป้าฟุกกระเป้า
ไม่ได้ฟุกครับไม่ได้ฟุกครับฝีมือครับฮัลโหล
ชีดฝีมือว่าซ่าน
ทำไมหรอ รีบจังอ่ะ
อุ้ย
First blood.
อุ้ยตายแล้วเหรอ
มึงสคริปต์มึงสคริปต์อีสัตว์มึงสคริปต์
ลองลองสคีบ <laughs> ลองสคีบไม่ใช่
อ้างวะ
ไม่ได้อ้างครับไม่ได้อ้าง
กูกูอ่อนให้เฉยๆอะกูยังไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ไหนเออ
วาซาน
มึงอยู่บนโลกไง
โลกอะไร
โลก
โลกที่มีแค่เราสองคนใช่ไหม
โลกมึงแหกตาดูสิ
คิมิโนโตะริเกอร์
คอย ญาติกูมีไม่ใช่มึงสองคนกับกูคุย
อุ้ย อุ้ย
มึงไม่ต้องรีบไปคุย
หัวแตก
กูขอพันกูขอพันยาก่อนก็ได้นะ
หัวแตก
มึงใจเย็นไอ้เหี้ยกูขอพันยาก่อน เหลี่ยมชิบหาย
โอเคโอเค
ถ้ามันอยู่ข้างๆกูนะกูตบมึง
ตบเลยเหรอทำไมดุจัง
เรื่องกูไอ้เวน
ไอเวนไอเวน ไอเวนเป็นไงล่ะฮะ
อะไรวะ
อุ้ย อุ้ย
ตัวสิ
อะไรนะ มาดิ
First blood.
อุ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เกาะกูหายเลย
มันไม่ขึ้นน่ะ
สกอร์นี้กูไม่นับ
เอาไหมอ่ะ
อัดตัว
เอาก็ดึงว่ามันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวกูเปิดแบบ มามามาเปิดโปรละเปิดโปรละ
พ่อมึงอะ
<laughs> คุกกี้มันก็แค่ห้องสี่เหลี่ยมเออ
เมน มึงจะแดกคุกไงคุย
แม่มึงมีประกันตัวกูยังอะ
หลังกูหน้าหี
อย่าพูดคำหยาบดีเดี๋ยวช่องกูบิน
เหรอ
อุ้ยเออ อุ้ย อุ้ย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 
มึงอย่าเล่นปืนนี้ดิ
เอ้าทำไมอะก็เล่นได้นี่
มันก็ไอสัตว์ถ้ามึงไม่เล่นปืนนี้ตอนนี้กูยังไม่ตายอะ
วาซานอ่า เล่นลูกซองก็ได้
เงียบจังวะ
มึงอะเงียบ
เมื่อ
มึงอะ
เมื่อไอสัตว์ ขอให้ไอ้ดับทับมึงตายนะ
ปั๊บ แตกอุ้ยจะตาย
ตาย
อะไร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 หรอ อุ้ยอุ้ยโดนหัวนะ อุ้ยไม่โดน ออกมาสิ
กูไม่ตาย กูจะพันยา เก็บไอ้ดับทำไมอะ
ทำไมอะ อุ้ย
โอ้ยชิ
อุ้ย อุ้ย
เวน
อุ้ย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 สี่หนึ่งแล้วนะสี่หนึ่งแล้วนะสี่หนึ่งแล้วนะ
คอยดูค่ะ
จ้า <coughs> ใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ติดตาม
ติดตาม กดไลค์ให้ด้วย แบบ
สัตว์
Why you always say the more fuck around and better
มึงอัดตัวนะมึงอัดตัวนะตอนตอนสกอร์ที่สองมึงอัดตัวนะ
อ่ะอัดตัวคืนคืนวะน่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะให้เกมนึงให้เกม
ไม่ตาย ดูดูดูกูดูกูไว้ดูกูไว้ อีสัตว์
ดูอะไรเหรอ แบบปั๊บ อุ้ย อุ้ยอัดตัวอัดตัวน่ะ เนี่ยทำเป็นซ้ำศพไม่ได้ตึงอะไรหรอก
พวกมึงบอกให้อัดตัวกลับ
เกมหนึ่งพอมา เงียบเงียบเงียบจะแพ้แล้วก็เงียบเออ
เรื่องกูมึงเสือกไล่ไหลเวน
ในสตอรี่เธอพูดถึงใครหรอ สงสัยตั้งใจเล่นครับคนดู ปั๊บ เข้าหัว
มึงจับตัวกูทำไมอีสัตว์ กูอยากรู้
Why you always say the more ออกมาสิออกมาสิ ออกมาหน่อยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่อุ้ยกระสุนไม่ออก อุ้ยทำไมมึงยิงไม่มีเสียงอะกิ๊บอุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ มามากูเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
มึงเงียบเงียบหน่อย
ทำไม
เงียบเงียบ กูตั้งใจเล่นอยู่
เล่นปืนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
ลูกซองเท่านั้น
ดีเซอร์นะ
ได้
เอ ดับเบิลยู เปล่า
ไม่ เอ ดับเบิลยู บอกเลยมึงตายแน่ถ้ากูเล่นอ่ะ
เอาปะล่ะ
ไม่เป็นไร
เกมหน้า เอ ดับเบิลยู นะเอาปะล่ะ
ไม่เป็นไร กูไม่ได้เอาสกินที่ยิงแรงมา ถ้ากูเอามานะหนึ่งนัดมึงตายอ่ะ
ใช่หรือเปล่า อุ้ยหัวกูจะหลุด
ไวๆแล้วกันหัว มึงใจะเย็นไอสัตว์กูขอ กูขอรีกระสุนก่อน
อุ้ย
กูบอกอยู่ว่ากูขอรีกระสุนก่อน
เอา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 มันมัน
อีควาย
มันมีสิทธิ์ขอด้วยเหรอมันมีสิทธิ์ขอด้วยเหรอ
เออเวน
ชนะเป็นแฟนเด้อชนะเป็นแฟนเด้อ
ตอนนี้ตอนนี้ปืนเลยนะ ซองควง
สองยาวไง
โอเคเหมือนเดิม มาซ้ายมือของมึงนะ
ซ้ายมือของฝั่งไหนวะ อ๋อเนี่ย
ไม่รู้จักซ้ายจากขวา เวนี่
หัวแตกไปดีอย่าอย่า
อุ้ย
อย่าพูดมากอย่าพูดมาก ไม่พันยาหรอ
พอดีแบบ เลือดไม่ได้ลดเยอะครับ
เฮ้ยเล่นสองหน้าหน้าเล่นสองหน้าหน้าขี้โกงอ่ะ
มือลั่นมือลั่นมือลั่น sorry sorry
sorry sorry
sorry sorry
sorry sorry อุ้ย อัดตัวโอ้
แบบก็ตึงอะครับอืม
โอ้ตึงอัดตัวเปล่า
ถ้าตัวกูชนะมึงเจ็บเจ็ดศูนย์แล้วแหละ
ลองกูเล่น เอ ดับเบิลยู คอยดูเหอะ
อ้าวถ้ามึงเล่นกูเล่นกลับ
มาดิ
เดี๋ยวกูเล่นระเบิดแม่ง สัตว์เล่นจริง
ไม่กูไม่เล่นหรอกกูทิ้งแหละ
กูสาซื้อ
อาจจะเล่นก็มาจะเล่นก็มา เฮียกูเกือบตายไอ้ยมึงยิงคมจังอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยงงนะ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 เกมสุดท้ายแล้วนะเกมสุดท้ายเลยนะ ว้าแพ้แพ้เกมนี้เป็นแฟนกูนะ แพ้เกมนี้เป็นแฟนกูเด้อ
มา แล้วพรุ่งนี้เขาก็กลับมา จ้ามาดิ
มาดิ
สู้ๆนะ
ใคร
สู้ๆนะ
เฮ้ยกูได้กิฟมาเป็นแฟนแล้วทุกคนได้กิฟมาเป็นแฟนละไอ้ห่า ในวันที่สิ่งที่เรามานาน อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเองครับฮัลโหล
อยู่ไหนวะ ออกมาดิ
อยู่บนโลกดูดูเอง ดูเองกูอยู่บนโลกนั่นแหละ
เอามึงกดออกทำไมอ่ะ
กูไม่เป็นแฟนกับมึงหรอกอีโง่
เอาคลิก
คนอย่างกูไม่จะคบกับมึงไอ้ควาย
ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ยกดออกดูดิ
โง่ชิบหาย ไม่ได้โกงนะมึงโง่เองนะมึงโง่เองนะกูไม่เป็นแฟนกับมึงหรอกควาย
โอ้ขี้โกงไอ้เหี้ยไม่กดออกเฉยเลย
ไม่ได้กดออกไม่ได้กดออกบอทมันเล่นแทน
โอ้แล้ว โอ้ใจร้ายอ่ะดูดิไอ้เหี้ย ไม่กดออกเฉยเลย
ตึงอะครับอืม ไม่อยากจะโม้
เวน
เอ้าควายมึงมึงโง่มากเลยที่เล่นที่เมื่อกี้เล่นไอ้สัตว์
โอ้กูท้อว่ะไอ้เหี้ย
กูได้ไฮไลท์เซฟละ